ตากระเต็มครับพี่น้อง ตากระเต็ม ดอกง่ายดอกงามครับ เหลืองเหลืองอลามงามตาครับ โอ้ยรุดไปแล้วครับ เน้นน้อยๆแต่เน้นในครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกครับ เมื่อยแล้วครับ เฮ็ดได้เขาใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงเมื่อยเนาะเฮา อืม อลังการงานสร้างเฮ็ดผึ่ง กระตานี่มีแต่สีเหลืองอย่างเดียวครับ อันนี้เฮ็ดผึ่งน้อยแต่มันดอกไง แต่ว่าในตานี่เฮ็ดผึ่งเทียนก็มี สีสีต่างกันอยู่ดอกครับ คอยเก็บเอาละ
เกิดก่อนตั้งแต่เฒ่าก็มี
เอา ดอกน้อยเอาป่ะ ตุ่มๆเก่าเลยครับ บินเลยล่ะ บ่าวไทยอก็ได้ บ่ว่าแต่บ่าวครับยายตอกก็วิน ออกเต็มเลยครับพี่น้อง พวกอะไรก็แม่นน้อยๆ เอาลุ้นกันอีกปลายเห็ดเผึ่งเทียนครับพี่น้อง
อ๋อกำลังงามๆเลย
ของลุ่มก็แม่นครับ กระตาก็หมายไว้แล้วครับ เต็มเงาไผ่ครับพี่น้อง มือเบาทะยอกพี่ ปู อันนี้เห็ดเผึ่งเทียน กินแซ่บแน่จังน้อย กำลังงามโอ้ย
เห็ดผึ่งเก็บยากเด้อหยุดไว้
อืม ปลาเห็ดผึ่งครับ
แต่ข้าวว่าเห็ดออกนอนก็บ่หลับ
สมนอนบ่รับครับพี่น้อง มือจนเหลือง ไปไปเอาหมูนี่ครับ หุ่นกระตาเขาอยู่หุ่นครับพี่น้องกระตา หลายอยู่ได้ สองคนแบบเก็บแบบใจเย็นๆครับพี่น้องไม่ต้องฝ้าไว้ใช่ครับ ขายาว นี่ อ๋อเต็มเลยพุ่นไปไปใส่กระตา เก็บเร็วบ่ได้ครับพี่น้องเมื่อย ย่างขึ้นเมื่อยขนาดเมื่อย อืมนี่นี่ ป๊าดโคนนี่เนาะ หมูนี่ มีเห็ดผึ่งน้อย เสียก แข็งอันหนึ่ง อ้าวหมานอยู่ครับ งามไร ดึงเอาดึงเอาเลยครับ โอ้ย เอาเบิดเลยครับ นี่เก็บไปนี่ครับพี่น้อง สำคัญที่หลังครับ โอ้ย มือจนเหลืองครับพี่น้อง ข้างหลัง เก็บจนวิน ไปไปเบิ่งอีกครับ โอ้ ดอกน้อยดอกเล็ก ดอกแข็งดอกไง ลายเลยครับพี่น้อง สมขายังหมดท่านครับ ผู้เมื่อยก็เก็บแล้วละเมื่อยเก็บแล้วล่ะครับ งาม ไปมาอีกครับ อันนี้ก็ขาลายครับ ขึ้นเสลาเบิดครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดเพิ่งขาลายพี่พี่น้อง แม่นเบิด เอารุ่นน้ำกันต่อครับ อันนี้เห็ดเพิงเทียนเนาะครับโอ้ย ดอกงามครับ โอ้ยอันนี้เห็ดเพิงเทียนครับพี่น้อง เก็บเลยครับ โอ้อลังการงานสร้าง โอ้หมุนหมดแล้วครับนี่ ดูผลงานมื้อนี้ครับ ได้ใส่ถุงพร้อมครับพี่น้อง แต่ว่ายังพื้นยังเต็มอยู่ครับเฮ็ดอะไรสิเก็บได้